สแกนข่าวร้อน สกัดข่าวลวง ล้วงลึกความจริง สวัสดีครับ ผมสกรกฎยอดชัยกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ คุณผู้ชมครับวันนี้สแกนข่าวร้อนมีเรื่องของสุขภาพมาเตือนคุณผู้ชมครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั้งหลายนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลือกที่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านรวมถึงผมเองก็มักจะไปดูจะไปเลือกมาเป็นตัวช่วย หรือว่าเป็นทางลัดในการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับและเราก็จะพบเห็นได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ หรือที่เห็นบ่อยๆกันเลยนะครับ ก็คือขายตามแพลตฟอร์มออนไลน์ในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งก็มีอยู่มากมายหลายเจ้าหลายแบรนด์นะครับ หลากหลายรูปแบบในการที่จะเข้ามาดูแลร่างกายของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข้ามาดูแลเรื่องของสุขภาพ ผิวพรรณเรื่องกระดูก หรือว่ามาช่วยเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ซึ่งการแข่งขันที่ดุเดือดในตลาดแบบนี้นะครับ ก็เลยเป็นช่องโหว่ให้เหล่ามิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาฉกฉวยโอกาสในการที่จะปลอมแปลงผลิตภัณฑ์ให้มันไปมีรูปร่างหน้าตารูปรสกลิ่นเสียงคล้ายๆกับแบรนด์ดังๆที่เขามีอยู่แล้วถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ประกอบกับมีการอวดอ้างสรรพคุณที่เกินจริงมาหลอกล่อเรานะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาได้บุกไปทลายแก๊งหลอกขายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเถื่อนขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็รวบรวมมีรายชื่อที่เป็นของกลางได้หลายรายการเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจะมีอะไรบ้างและเขาแอบอ้างว่าทำอะไรได้บ้างเดี๋ยววันนี้เราไปสแกนเรื่องนี้กันครับ คุณผู้ชมครับจากข้อมูลนะครับที่เราได้มาจากการแถลงผลการไปกวาดล้างเครือข่ายลวงโลกนะครับที่มาหลอกขายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเถื่อน ซึ่งเป็นผลงานการผนึกกำลังร่วมกันนะครับระหว่างทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ร่วมกับทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ที่เขารวมตัวกันแล้วไปสืบไปเสาะเรื่องนี้แล้วใช้เวลามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับในที่สุดนะครับเขาก็สามารถไปกวาดล้างผู้ค้าเครือข่ายนะครับที่เป็นชาวเวียดนามได้นะโดยของกลางที่พบนะครับเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพผิดกฎหมายนะครับจำนวนมากถึง ยี่สิบสาม รายการถ้าคิดเป็นรายการนะครับแต่ถ้าคิดเป็นชิ้นนะครับที่จับได้มีอยู่ สี่หมื่นสามพัน กว่าชิ้นแล้วถ้าเทียบเป็นมูลค่าของเงินเนี่ยมากกว่า สี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวยังไม่พูดถึงเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับสุขภาพนะครับ โดยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับเป็นรูปแบบอาหารนะครับที่มีการลักลอบนำเข้านะแบบไม่ได้ทำการขออนุญาตแล้วทำการโฆษณาที่โอ้อวดสรรพคุณเกินจริงและยังพบนะครับว่าได้มีการนำไปหลอกขายพี่น้องประชาชนผ่านช่องทางต่างๆนะครับโดยเฉพาะแพลตฟอร์มออนไลน์ในหลายๆรูปแบบด้วยซึ่งเรื่องนี้นะครับทางอย.ก็ได้มีการเปิดเผยรายชื่อผลิตภัณฑ์ผิดกฎหมาย มาให้เราได้รู้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นการเตือนพี่น้องประชาชนอย่างเราๆให้ได้ระมัดระวังกันนะครับเขาไปรวบรวมมาแล้วนะครับมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด รายชื่อเดี๋ยวเราไปไล่ทีละรายชื่อแล้วคุณผู้ชมลองไปดูนะครับว่าที่บ้านเนี่ยได้ไปสั่งมาไว้หรือเปล่าถ้ามีเนี่ยต้องรีบทิ้งเลยนะครับกินต่อไม่ได้เพราะอย.ยังไม่ได้อนุญาตนะครับอันแรกนะครับชื่อแบบนี้นะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับชื่อว่า โอวิชัวโกนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นลักษณะนี้สะกดแบบนี้นะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาอ้างว่าเป็นอาหารเสริมของผู้สูงวัยนะครับที่แอบอ้างว่ากินแล้วช่วยรักษาอาการปวดข้อปวดเข่าช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนช่วยฟื้นฟูช่วยเสริมสร้างข้อต่อของกระดูกอ่อน เรียกว่าสรรพคุณเยอะมากเลยนะครับสำหรับกระป๋องเดียวนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับชื่อว่า Heavy Sure Go นะครับตัวนี้ก็ออกมาหลอกสำหรับผู้ป่วยที่บอกว่าเป็นเบาหวานหรือผู้สูงวัยที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลนะครับเพราะแอบอ้างว่ากินแล้วเนี่ยจะไปช่วยเรื่องของน้ำตาลในเลือดให้มันคงที่นะครับไม่ต้องไปพึ่งอินซูลินนะครับแล้วบอกว่าสามารถที่จะควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วยนะครับปกป้องหรือว่าป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายปกป้องหลอดเลือดให้มันแข็งแรงได้มากขึ้นนั่นเองเขาบอกว่าเป็นแบบนี้นะครับต้องย้ำว่าเขาบอกว่านะครับ ตัวที่สามนะครับไปดูกันเลยนะครับตัวต่อมาให้คุณผู้ชมค่อยๆไปช้าๆนะครับจะได้เห็นชัดๆจะได้ไปดูที่บ้านชัดๆว่ามีหรือเปล่านะครับชื่อว่า High Up นะดูเลยนะครับกล่องเป็นแบบนี้มีรูปเด็กยกมือสูงๆแบบนี้นะครับเป็นรูปแบบของนมผงสำหรับเด็กนะครับที่เขาแอบอ้างว่าแอบอ้างสรรพคุณเกินจริงนะครับอย่างบอกว่าจะช่วยเพิ่มความสูงให้กับลูกน้อยของคุณมากกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆถึงสิบเท่านะครับและสรรพคุณอื่นที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับอย่างเช่นบอกว่าช่วยให้เด็กๆเนี่ยสูงขึ้น สามถึงห้า เซนติเมตรภายในระยะเวลา สาม เดือนเท่านั้นเขาเคลมไว้แบบนี้นะครับสำหรับตัว High Up ตัวนี้นะครับ มาต่อกันที่ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมานะครับชื่อว่า Sextra Sure นะฮะตัวนี้จะใช้หลอกผู้ป่วยหรือครอบครัวที่มีผู้ป่วยอัมพาตอยู่ซึ่งอาจจะมีหลายครอบครัวนะครับแล้วแอบอ้างว่าช่วยในการรักษาเรื่องของโรคกระดูกสันหลังเสื่อมช่วยบรรเทาอาการอัมพาตครึ่งซีกบรรเทาอาการปวดข้อปวดเข่าปวดแขนปวดขาและสรรพคุณที่เหลือเชื่อเลยนะครับอย่างเช่นบอกว่าสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่ได้เพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกและข้อได้โอ้โหสรรพคุณนี้ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินนะครับมาต่อกันที่ตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้านี้นะครับมีชื่อว่า Via Chua Cansi นะครับน่าจะอ่านอย่างนี้นะ Cansi หรือ Cansi เนี่ยแหละครับตัวนี้นะรูปร่างหน้าตาของกล่องจะเป็นแบบนี้นะมีตัวคำว่า Cansi ใหญ่ๆแบบนี้นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบนี้บอกว่าเป็นของผู้สูงวัยที่มีปัญหาสุขภาพในเรื่องของกระดูกนะครับโดยจะแอบอ้างว่ารักษาโรคกระดูกเสื่อมลดอาการปวดกระดูกอาการชาตามแขนตามขาได้นั่นเองอันนี้กลุ่มจะเป็นลักษณะของผู้ใหญ่ที่เขาอยากจะเจาะไปนะครับส่วนตัวที่หกนะครับชื่อว่า Glue Oats นะตัวนี้อ้างว่าจะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันคงที่นะครับและช่วยลดอาการแทรกซ้อนของโรคเบาหวานได้นั่นเองนะครับ อ่ะไปกันต่อที่ตัวที่เจ็ดนะครับตัวที่เจ็ดนี้นะมีชื่อว่า ซิก้าชัวแคนซี่วีมี่นะครับตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นรูปนะครับว่าข้างๆนี้มีอีกแล้วนะเจาะกลุ่มเด็กอีกแล้วนะครับเป็นรูปเด็กๆนะครับยกมือสูงและมีลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าไปหลอกเรื่องของความสูงแน่นอนโดยจะแอบอ้างว่าเด็กๆที่กินเข้าไปแล้วนะครับจะช่วยให้เด็กสูงขึ้น สามถึงห้า เซนติเมตรภายในระยะเวลา สาม เดือนเท่านั้นนะเลขสวยนะ สามถึงห้า ภายใน สาม เดือนนะครับเขาบอกแบบนี้นะครับส่วนตัวที่แปดนะครับชื่อว่า Glucextra Go นะครับตัวนี้เนี่ยแอบอ้างว่าช่วยในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ที่ ห้าถึงหก มิลลิโมลต่อลิตรนะครับและยังเพิ่มสรรพคุณที่เกินจริงมากๆนะครับอย่างเช่นบอกว่าจะช่วยสนับสนุนเรื่องของการฟื้นตัวของตับอ่อนนะครับช่วยให้ตับอ่อนผลิตอินซูลินเพื่อที่จะกำจัดเบาหวานได้มากขึ้นเป็นต้นนะครับ ไปต่อกันที่ตัวที่เก้านะครับคือคุณผู้ชมสังเกตนะครับว่า pattern ของผลิตภัณฑ์แนวนี้จะมีรูปแบบคล้ายๆกันนะครับก็เป็นรูปเด็กบ้างเป็นคนสูงอายุบ้างนะครับและมีการเติมรูปของสารอาหารเข้าไปให้มันดูน่าเชื่อถือนะครับเพราะฉะนั้นก่อนซื้อเนี่ยต้องสังเกตดีๆจริงๆนะครับตัวที่เก้านี้นะครับชื่อว่านะ Digo Sure นะครับเขาแอบอ้างนะครับว่าช่วยรักษาอาการปวดเข่าปวดข้ออีกแล้วนะครับปวดหลังก็ได้นะครับช่วยให้การเคลื่อนไหวมันดีขึ้นนะจนสามารถรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเขาเคลมว่าใน สิบสี่ วันเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะครับและตัวที่สิบนะครับมีชื่อว่า Heavy Food Body Fit นะตัวนี้เนี่ยเริ่มที่จะแตกลายผู้บริโภคมาเมื่อกี้นี้เป็นเด็กกับผู้ใหญ่นะครับอันนี้มาที่ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับบอกว่าจะช่วยลดไขมันหน้าท้องได้สำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเกินนะครับกินได้มากเพิ่มนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถกินได้โดยที่น้ำหนักตัวเนี่ยมันลดไปแต่น้ำเนี่ยไม่หายไปจากร่างกายเขาบอกงี้นะฮะและยังบอกด้วยนะครับว่าช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อลดไขมันลดน้ำหนักได้โดยไม่ปวดเมื่อยไม่เมื่อยล้าครบจบในตัวเดียวนะครับซึ่งสรรพคุณทั้งหมดเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในกระป๋องเดียวกันนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับเมื่อมีลดน้ำหนักแล้วแน่นอนนะครับก็มีเจาะกลุ่มที่เพิ่มน้ำหนักด้วยนะครับคือคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะผอมเกินไปและอยากจะเพิ่มน้ำหนักนะครับตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Pro Up นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์แบบชงดื่มนะครับที่แอบอ้างว่าจะช่วยเพิ่มน้ำหนักได้มากถึง เจ็ด กิโลกรัมนะครับหลังจากกินเพียงแค่ หก สัปดาห์เท่านั้นและยังพบนะครับว่ามีการแอบอ้างเพิ่มเติมด้วยว่ากินแล้วนะครับจะไม่ทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำหรือว่าบวมน้ำนะครับเป็นการเพิ่มเฉพาะกล้ามเนื้อไม่ได้เพิ่มไขมันซึ่งเอ๊ะมันน่าจะเกินจริงไปมากๆด้วยนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีรายชื่อทั้ง สิบเอ็ด รายชื่อนี้นะครับยังไม่ได้รับการอนุญาตจากอย.นะครับแปลว่าสรรพคุณทั้งหลายที่เขาบอกมาเมื่อสักครู่นี้รวมไปถึงสารสกัดต่างๆที่เขาแปะอยู่ข้างกล่องข้างกระป๋องเนี่ยที่ผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยยังถือว่าไม่เป็นความจริงนะครับและจัดอยู่ในหมวดที่ไม่ควรซื้อไปรับประทานอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้เลยนะครับ รวมถึงนะบรรดาพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับตอนนี้รีบไปเช็คในสต็อกของตัวเองเลยนะครับถ้ามี สิบเอ็ด ผลิตภัณฑ์นี้อยู่ในสต็อกของตัวเองหยุดขายทันทีนะครับเพราะไม่เช่นนั้นจะถือว่ามีความผิดและจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหลายๆกระทงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องช่วยกันระมัดระวังทั้งในฐานะที่เป็นผู้บริโภคและเป็นพ่อค้าแม่ขายด้วยนะครับเพราะสุดท้ายแล้วมันส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือสแกนข่าวร้อนในค่ำวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ที่ชื่อว่า News NBT ทู เอช ดี หรือ Search ไปเลยคำว่าสแกนข่าวร้อนแล้วคลิกลิงก์ต่อไปได้เลยครับและกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ